พี่น้องดอกนี้ งามแฮง
งามคักงาม
บ่มีดอกใดสิบ่งามพี่น้อง
ดอกใหญ่
เก็บดอกใดก็งามดอกนั้นเนาะ ปลาเล็บแมวเด้อ
ต้นบักเล็บแมวเด้อค่ะ
น้ำนี่สุดยอดเลยครับ
บ่เคลียร์บ่เห็นพี่น้อง
เคลียร์บ่เห็น
ใส่ใบตอง ส่วนมากสิเห็ดไข่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดอื่นบ่ออก
ไข่
ไข่เด้อค่ะ ไข่ขาวใหญ่
งาม
ไข่เหลืองงาม
สวัสดีครับผม เจอกันเช้ามืดอีกมื้อเด้อครับ เจอกันตัดดึกตัดดื่นเด้อครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ตี 4 สิเข้าตี 5 เด้อครับผม
เข้าป่าคือเก่าค่ะ
เข้าป่าคือเก่าครับ อยู่บ่เป็นเด้อครับ <laughs> เข้าแต่เช้ามืดพี่น้อง ย่างออกกำลังกายแต่ดึกเด้อครับ ตื่นสวยบ่ดีเด้อพี่น้อง ตื่นแต่เช้าดีกว่านะครับผม
ตื่นสวยบ่ทันเขาค่ะ
ตื่นสวยบ่ทันเขาครับผม ไปพี่น้อง เข้าป่าเป็นเขตของอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง ว่าแต่ฝนสิตกเนาะ เช้าจิมวานเนาะ
แม่น
จั่งได้ได้ยิน เห็นแต่ฝนตกทางอื่นพี่น้อง แถวบ้านตะของบ่ตกเลย พาพี่น้องลุ้นหาเห็ดนำกันครับผม มื้อนี้สิได้เห็ดหยัง แต่ได้เห็ดไข่แล้วที่นี่ ไปลุ้นนำกันครับ เปิดเบิ่ง งานมีเห็ดไข่แล้วอยู่นี่ เอ้ยนะ จุ่มเห็ดไข่ครับ ใบตองเขาก็หนาหนาเลยครับ ไข่จุ่มงามๆเลยพี่น้อง
นี่ดอกแรกพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานครับผม ให้มันหมานเด้อมื้อนี้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเว้ย ที่สองดอก อู้ ดอกนี้ จุ่มเห็ดไข่ จุ่มงามแฮงพี่น้อง อื้อ ดอกบาน พูดเลย
เห็ดไข่เหลืองงามพี่น้อง
เก็บดอกบานนี่เก็บดอกบานเก็บมวนได้พี่น้อง
หอมค่ะ
บานทั้งจุ่มเลยครับวันนี้3ดอกเลยครับผม วันนี้ก็ตรงกับ18 เมษายนได้ครับ
งามค่ะ
8 เมษายน 2500
65
แม่นบ่
<laughs> ลืมพศบ่
ลืมพศ ลงแต่พศอะไรพี่น้องตั้งแต่ออกโรงเรียนมานี่ ลืมพศเลย แต่ว่าบอลว่าลืมพศนี่ คนเฮาสิไปจำแต่ปีฝรั่งแหม2122แหม เฮ็ดก็สิเริ่มเบาบางแหน่เด้อพี่น้อง เห็ดดอกนี้แนมมา แนมเห็นแบบขาวๆนี่เห็นสปอร์เห็ดนะ เนี่ยรู้เลยว่าเป็นเห็ด มันเป็นสปอร์ขาวๆ
งามค่ะ แต่เห็ดเขาไข่เด้อพี่น้องค่ะเห็ดเขาไข่ขาวใหญ่ค่ะ
แต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง
จ้ะเขาสิมีความหอม
เนี่ย แนมมาเห็นสปอร์ขาวครับอันนี้ขึ้น รู้เลยว่าเป็นเห็ดอยู่บนนี้ พ่อหรอวะพ่อปนเหรอ บานเพอเวอร์อยู่ครับ ดอกไงครับ มื้อนี้อัพใส่ตะกร้าขึ้นเด้อครับมื้อนี้ <laughs> บ่แม่นใส่เมื่อวานนะครับเมื่อวาน
ใหญ่กว่าเก่าอีก
ใหญ่ใหญ่เป็นลำดับที่3เด้อครับ สิมานบ่ตะกร้าใบนี้ ตัวนี้เบิกใหม่นะครับตะกร้าเบิกใหม่ <laughs> ตะกร้ามือสองเบิกใหม่เลยพี่น้อง มีความสุขเด้อพี่น้องที่ได้เข้าป่ายามเช้าๆอากาศดีดีครับผมสูดอากาศบริสุทธิ์ อากาศน้ำป่าบริสุทธิ์พี่น้อง ซองเห็นยามคืนนี่มันสิซองง่ายเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาสะท้อนกับแสงไฟนะครับ
แสงไฟ
เขาซองมาไกลปานใดเขาก็เห็น ยิ่งถ้าเป็นเห็ดไข่เนี่ย
มันขาวเนาะเขาดอกขาว
สะท้อนเลย เพราะว่าเขาเป็นสีขาว สะท้อนใส่กับไฟแบตเตอรี่เขานี่ แสงมันสิสว่างขึ้นมาเลย
อู้ขาใหญ่แห้งเถอะ
เขาเกิดน้ำหลุมอู้ขาเห็ดพี่น้อง <laughs> ขาใหญ่ครับ
จูมไหม
กระดอกบานมาบักยางใหญ่เนาะ
มันจะปั่น โอ้
มาแล้วพี่น้อง
งามแห้ง
เป็นเห็ดลังเลได้พี่น้องเห็ดลังเลไง แน่มาว่ามันเห็ดไข่เลยครับขาเขา นี่เขาซองไฟมายามคืนเขาจะสะท้อนกับ ขาเห็ดครับนี่ เขาสิแนมง่ายสิเห็นง่ายครับผม นี่เห็ดไข่ มีเห็ดอื่นมาผสมแล้วดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดลังเหล ดอกจูมพี่น้องถือแม่งเล่นงานเนาะ ที่ดูจูมหนึ่ง
มันโคนได้พี่น้อง อู้ จูม ดินแข็งแห้งค่ะ
โอ้ย โอ้ยแม่งเทะ ดอกงามอยู่ กำลังบานเนาะ
งามคักงามนี่พี่น้อง
จับขึ้นดอกใดก็มีแต่ดอกงามเด้อพี่น้อง
เจ๊ปากเจ๊เจ๊
ดอกขี้ลายบ่มีเด้
งาม
แจ้งแล้วเด้อพี่น้อง แจ้งหูแจ้งตาแล้วครับ เริ่มการทำงานกับวันใหม่พี่น้อง บางคนก็มีการมีงานทำก็เฮ็ดงานกันไปเนาะครับเนาะ ผู้ใดบ่มีงานเฮ็ดคือพวกผมก็เข้าป่าหากินไป ขึ้นจากฮู ฮูเก่าฮูเมื่อวานตัวนี้เนาะ
แม่นก็ดอกของเมื่อวาน ดอกบาน
บ้านขึ้นจากฮูสามดอกเมื่อวานเนาะ เก็บเอาเลย ที่กระบงคือเล่นงานแล้ว จุ่มเห็ด ข้างล่าง
ติด ดันดิ่งขึ้น
ตัดเดี๋ยวสิหัก เออ จูมงามเลยพี่น้อง ดอกกำลังงามนะครับ พี่น้องดอกนี้ งามแฮง
งามคักงามเลย
บ่มีดอกใดสิบ่งามพี่น้อง
มันเป็นไง
เก็บดอกใดก็งามดอกนั้นเนาะนี่เนาะ
โอ้ยแม่เอ้ย งามคัก
หาพ่อหาแม่เลยพี่น้อง <laughs> นี่โพนเดียวกันเด้อพี่น้อง
ขึ้นน้อย
สองดอก จูมข้างล่างเลย จูมน้อยๆข้างล่าง พี่ได้จูมหนึ่งพี่ จูมหน่อยอยู่ที่นี่โปะไว้ ต้นน้อยไว้
อ่ะ เอาขึ้นมา แม่เจาะ โอ้ย
ไปซะมันแหละ โพนหน่อยๆออกเห็ดดีเนาะ ว่าไปแล้วโพนหน่อยๆนี่ เห็ดสิเกิดดีกว่าโพนใหญ่เลยพี่น้อง สังเกตเบิ่ง แต่บางที่โพนใหญ่กับคนเขาดูเนาะ เป็นที่สังเกตของคนนะโพนน้อยๆคนที่บ่ค่อยสังเกต เอ้ยงามแฮงพี่น้องเลย
งามคักงาม หลังเขียวๆจ้ะ
ขาวจูนพูนเลย ป่าพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม อากาศ เป็นแต่มีฝนบ่มื้อนี้คือจังว่าพายุสิเข้าอยู่ กรมอุตุเพิ่นว่าเด้อครับ
แม่งเจาะ
นี่ขาใหญ่เนาะ จะมาเกิดน้ำห้อยคุ้ยเลย เป็นห้อยสัตว์ป่าได้พี่น้อง งามบ่ดอก งามคือเก่าเนาะ
หายขาเขาอยู่ทางใด อื้อหัวเตะ
เด็ดเงา
ต้องงามจอย
เอาอยู่พ่อย
ปวกเจาะ เสียดาย จุ่มเห็ดไข่ค่ะ
เห็ดแดงเด้อพี่น้อง
ก็แดงค่ะดอก
กอแดงน้อย
แข็งๆเลย
เห็ดนี่ก็เป็นหมูกันเด้อครับ
แดงออกเป็นหมู่
ออกเป็นหมู
คือเฮ็ดนานแลเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดแดงเขาก็มักดินแห้งๆกันเนาะ
แม่นมักดินแห้ง
ดินแรงๆคือเฮ็ดไข่เขาสิมักออก เป็นดอกใหญ่แท้
ลักษณะดอกเขาก็คล้ายๆเห็ดไข่นะครับคล้ายๆกันเลย
คนละสี
แต่เขาเป็นสีแดง
ออกคักนี่ขนาดนั้น
งามเลย อุ้ย สะเดย มากับภรรยา อยู่ข้างใน
ปวกนั่นนะ
จูงงามเลย เนี่ย จะจูมงามเลยพี่น้อง สี่จูมครับบนเดียวกัน นี่ออกทำปลาเล็บแมวเด้อนี่
ต้นบักเล็บแมวเด้อค่ะ โอ้ยคันได้
น้ำนี่สุดยอดเลยครับ
ปักนี่
มีได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง
หายไปครึ่งหนึ่ง
ตัวนี้เกิดผิดรูปผิดร่างเด้อพี่น้อง
เขาดัน หากใหม่ขึ้นบ่ได้เด้อ ส่วนมากมีแต่เห็ดไข่เด้อค่ะพี่น้องเห็ดอื่นบ่ออกค่ะ
เห็ดไข่เห็ดแดงเนาะ
ไข่กับเห็ดแดง พวกเห็ดนาเหลเห็ดหยังนี่บ่ค่อยเห็นเลยค่ะ
พวกนั้นต้องฝนชุกๆเขาสิออก
จุ่ม จุ่มเห็ดขอไข่นี่เพิ่นมาผัดแซ่บๆ
แม่นลองผัดเบิ่งเถอะ ผัดน้ำมันหอยเนาะ
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
ใส่หมูใส่ไก่จักหน่อย
เพิ่นมาผัดน้ำมันหอย สองจุ่ม นี่ ขา งามคักพี่น้อง
โอเค
แตกไวเพราะว่าเขา ดินเขาแห้งบ่ได้น้ำเด้อพี่น้องเห็ดไข่เขาเลยหน้าแตก จุ่ม
เห็ดอยู่นี่จูมใหญ่ดีเนาะ จูมใหญ่ดอกใหญ่ไหม
ดินซุ่ม
เออดินซุ่มดี ดินซุ่ม
บ่เคลียร์บ่เห็นพี่น้อง
บ่เคลียร์บ่เห็น
ใส่ใบตอง
จูมใหญ่ครับ
นี่
ปึ๊ดพี่น้อง งามงามเลย งามจะเป็นตาสั่งพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมที่จะดอก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ดอกงามพี่น้อง ไม้รับ
ไม้รับพี่น้อง
ไม้รับแต่ไม่รู้จะรับอีกนานเท่าไหร่ <laughs> มายามใดบ่เคยพลาดเลยครับ ครั้งแรกที่เขาออกนี่10 กว่าดอกเลยครับบนนี้ งามเลยพี่น้อง
ดอกหายไปครึ่งหนึ่งแมงจอก
ดอกนี้บ่ค่อยงามเลยพี่น้องปกติทุกดอกงามเลยครับ ดอกนี้ เป็นเหี่ยวเลยพี่น้อง บ่ได้เน่านะครับแค่เหี่ยวซื่อ เขาแห้งหลาย
คือนะพี่น้อง
โคนนี้เพิ่งออกเนาะ นี่เขาเพิ่งได้
เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น
เพราะว่า
ปกติเขาออกประจำเลยอยู่
มาหากับมาเลาะเบิ่งซุมื้อจอบเบิ่งซุมื้อ แต่มื้อนี้เห็นแล้วเมื่อวานบ่เห็น มื้อนี้3ดอกเด้อค่ะพี่น้องงามเลยจ้ะ ดอกนึง
รุ่นนี้กำลังงามเลย
งามคักงามนี่เนาะ
แบบเห็ดเขากำลังบานนะพี่น้องเห็ดกำลังบานเลย
หน้าเขียว พริกไข่หน้าเขียวหั่นน่ะ
ดอกปิดท้ายพี่น้อง คิดว่าเด้อครับ
งามคักงามนี่
ดอกปิดท้ายของคลิปนี้ คลิปกล่าว
หอมหอมพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านได้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแต่เช้าคือเก่าแล้วครับมาแต่เช้ามื้อที่เก่าแล้วเฮ็ดเฮาก็ได้อยู่เด้อครับ มานอยู่
แต่มื้อนี้เฮาก็เข้าบ้านไวเด้
เข้าบ้านไวครับจักหน่อยแต่ว่ากระตานี่ใส่ใหญ่กว่าเก่าเด้อครับ ขยับใส่ขึ้นเลย
หลายอยู่
ได้หลายอยู่
หนักแห้งนี่ จุ่มเห็ดไข่เนาะ
มีแต่จุ่มส่วนมากก็จุ่มหลายครับ
น้ำหนักเขาหลายค่ะพี่น้อง
เห็ดบานเขาสิเบาเด้อครับเห็ดจุ่มเขาสิหนัก
ประมาณ3โล
แม่นประมาณ3โล3โลก็ประมาณ 1,500 ครับถ้าเป็นขาย
<laughs>
เห็ดเท่าพี่น้อง สวยงามเลยครับ
ได้หลายค่ะ
ได้หลายอยู่พี่น้องมัน มื้ออื่นบ่รู้เด้อครับมื้ออื่นนี่บ่รู้เลยว่าสิได้หรือบ่ได้เพราะว่ามัน เห็ดมันก็เริ่มว่ายไปเรื่อยเนาะ
แห้ง
ครับเพราะว่าผมเมื่อวานว่าแต่ฝนสิตกพี่น้องก็บ่ตก
คันฝนตกนี่เขาสิออกคักอยู่เห็ด
แม่นเพราะว่าพุ่นตกทั้งอุบลพุ่นพี่น้อง ทั้งอุบลทั้งสาขาเนาะเห็นสาวเจยเขาไปถ่ายคลิป
สังขา
แลนหนีฝนอยู่พี่น้อง
เฮ็ดอยู่สังขาถ้าเบิ่งสิออกค่ะ
แม่นถ้าเฮ็ดสังขาออกแล้วก็ไปเจอกันอยู่สังขาพุ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากไปอุบลแต่ก็บ่คันสะดวกพอได้ไปได้ครับผมต้องรอเบิ่งก่อนรอเบิ่งก่อนเนาะว่าเฮ็ดแถวบ้านก็ ยังมีพอให้เก็บอยู่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเข้าบ้านพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อน
เบิ่งพี่น้อง
งามๆค่ะ
<laughs>